โอเค ทุกคนเราเปิดหนังสือ หน้าที่ห้าสิบหกนะครับ หนังสือหน้าที่ห้าสิบหกหน้าที่ห้าสิบหกข้อที่สองเลือกรูปภาพที่ตรงกับความหมายของประโยค เจอหรือยัง โอเค เจอแล้วใช่ไหม หน้าที่ห้าสิบหกโอเค เรามาอ่านประโยคแล้วก็เลือกรูปภาพที่ถูกต้องนะครับ โอเค ประโยคที่หนึ่งมีใครอ่านได้ไหม
ผมอ่านได้ครับ
เอ่ออ่านให้เรา
我有一本
我有一本笔记本。
โอเค เมื่อกี้คือเอ่อปลายฟ้ากับใครอ่านปลายฟ้า
นนทพัฒน์มั้งคะ
นงทพัฒน์ใช่ไหมได้ที่สามสิบสอง
ได้ครับ
โอเคนะครับ ถูกต้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก หน้าที่ห้าสิบหกนะครับ โอเค我有一本笔记本นะครับ我有一本笔记本เราต้องเลือกรูปภาพที่ไหนที่เกี่ยวข้อง
ดีค่ะ
ข้อไหน
ข้อดีค่ะ
ข้อ D นะครับ ถูกต้อง一本笔记本นะครับ笔记本คือสมุดนะครับ一本แปลว่าหนึ่งเล่มนะครับ โอเค ประโยคที่สองนะครับประโยคที่สองทุกคนอ่านให้เราซื้อเหมือนกัน
我
我
有三本漫画书。
เอ่อที่รูรูประโยคที่สองคือประโยคนี้
อ๋ออ่าน
我有
有
两件上衣。
两件上衣。
我有两件上衣ใช่ไหมโอเค
ค่ะ
อืมเลขที่เลขที่สิบหกธนากรธนากรเราต้องเลือกข้อไหนที่เกี่ยวข้อง两件上衣两件คือ
B ค่ะ B ค่ะ
โอเคข้อข้อ
B
B
ข้อ B ค่ะ
นะครับ两件สองตัวนะครับสองตัวเสื้อผ้าคือเอ่อเสื้อคือ上衣นะครับโอเคประโยคที่สามประโยคที่สามทุกคนอ่านให้เราสืฟัง
我有
我有三本漫画书。
我有三本漫画书。
书
โอเคถูกต้องนะครับ我有三本漫画书ฉันมีอะไร
หนังสือการ์ตูนค่ะ
หนังสือกับ
หนังสือการ
สามเล่มใช่ไหม
หนังสือการ์ตูนครับ
โอเคเราต้องเลือกข้อ A นะครับ三本สามเล่มนะครับ漫画书หนังสือการ์ตูนโอเคต่อต่อไปนะครับประโยคสุดท้าย
我有五支อ่า支笔。
我有五支笔นะครับถูกต้องนะครับ五支笔ห้าแท่งนะครับดินสอห้าแท่งเราต้องเลือกข้อ C นะครับโอเคแต่ปัญหานี้ง่ายๆใช่ไหมโอเคต่อไปนะครับแล้วทุกคนเราเปิดหนังสือหน้าที่ห้าสิบเก้านะครับเอ่อหน้าที่ห้าสิบเก้าทดสอบความจำนะครับแล้วข้อที่หนึ่งเรามาดูเลือกคำเอ่ออะไรนะเลือกคำลักษณะนามไปเติมลงในช่องว่างนะครับโอเคเรามาดูเอ่อคำลักษณะลักษณะนามเหล่านี้ข้อ A ข้อ B ข้อ C นี้นะครับแล้วข้อ A อ่านว่ายังไงทุกคนที่นี่ข้อ A
ซื่อ
จื้อนะครับลูกจื้ออ่านว่าจื้อโอเคข้อ B
จือ
ข้อ B ล่ะข้อ B อ่านว่ายังไง
เขียว
เถียว
เดียว
ใช่ไหมเถียวนะครับโอเคข้อ C อ่านว่ายังไง
เจี้ยน
เจี้ยน
เจี้ยนนะครับถูกต้องนะครับข้อ D อ่านว่ายังไง
เปิ่น
เป็น
เก่งมากนะครับข้อ D อ่านว่าเปิ่นข้อ E ล่ะข้อ E อ่านว่า
เก้อหรือเปล่าคะ
เก่อ
เกอนะครับถูกต้องนะครับเกอโอเคเรามาดูรูปภาพนะครับโอเคมีแพนด้าหนึ่งตัวเราต้องใช้คำข้อไหน
ข้อ เอ ครับ
ข้อ A นะครับถูกต้องเราอ่านว่ายังไงลูก
อี
อี
จื
จือเฉียวเมา
ถูกต้องนะครับ一只熊猫一只熊猫นะครับมีแพนด้าหนึ่งตัวโอเคต่อไปนะครับกระเป๋าหนังสือหนึ่งใบเราต้องเลือกข้อไหน
ข้อ อี ครับ
ข้อ
ดีค่ะ
ข้อข้อ E นะครับข้อ E 一个แปลว่าหนึ่งอันนะครับหนึ่งอันหนึ่งใบ一个书包นะครับข้อ E 一个书包โอเคต่อไปนะครับแมวตัวหนึ่งแมวตัวหนึ่งแมวตัวหนึ่งเราต้องเลือกตัวไหน
ครับ
ข้อไหนลูก
ข้อ เอ
ถูกต้องนะครับข้อ A นะครับเพราะว่าแมวเป็นสัตว์ที่มีเท้ามีมือนะครับใช้คำว่าจื้อกับมีแพนด้าเหมือนกันนะครับ一只一只นะครับอันนี้คือ一只小猫一只小猫นะครับ小猫แปลว่าลูกแมวหรือว่าเจ้าแมวนะครับเพราะว่าคำว่า小คำนี้คำว่า小คือแปลว่าเล็กๆนะครับเล็กโอเคต่อไปนะครับต่อไปนะครับเสื้อหนึ่งตัวเราต้องเลือกข้อไหน
เจี้ยนค่ะ
ข้อสี่
เก่งมาก
ข้อสี่ค่ะ
สี่
นะครับข้อ C ข้อ C นะครับอีอ่ะอ่านว่ายังไงลูก
อีเจี้ยนช่างอี
เยี่ยน
ถูกต้องนะครับ一件上衣一件上衣โอเคโอเคเก่งมากทุกคนงั้นต่อไปนะครับกางเกงเราต้องเลือกข้อไหน
ข้อบี
ข้อบี
ข้อบีค่ะ
ข้อข้อ B ใช่ไหมอ่านว่า
ยี่เขียว
อีเขียว
คู่
子
คู่จือ
เก่งมากนะครับ一条裤子一条裤子แล้วกระต่ายพูดยังไงทุกคนยังจำได้ไหมกระต่าย
兔子
คู่จือ
ใช่ถูกต้องนะครับกระต่ายคือ兔子นะครับเทออูทู兔子นะครับโอเคต่อไปนะครับปลาตัวหนึ่ง
เขียวค่ะ
บี
เถียวใช่ไหม
บีครับ
B นะครับเถียวอ่านว่า
เที่ยว
一条鱼
เขียวหรู
อ่าถูกต้อง一条鱼นะครับนี่คือ鱼ทุกคนต้องออกเสียงชัดเจน一条鱼โอเคนะครับเพราะว่า鱼เป็นสิ่งที่ยาวๆนะครับหรือว่าสัตว์สัตว์ที่ไม่มีเท้าไม่มีมือนะครับเราก็ใช้คำว่าเถียวนะครับโอเคต่อไปนะคะกระโปรงเราต้องเลือกข้อ
ข้อบี
เขียว
ข้อบีค่ะ
เขียว
เถียวเหมือนกันใช่ไหม一条裙
裙子
子นะฮะ一条裙子裤子กระโปรงกับ裙อ่าไม่ใช่裤子กางเกงกับ裙子กระโปรงเราต้องใช้คำว่าเถียวเหมือนกันนะครับโอเคต่อไปนะครับ
本ค่ะ
ยี่เปิ่นครับ
一本นะครับข้อ D นะครับแล้วทุกคนอ่านให้เราซื้อ
一本漫画书。
本มามาชู
เก่งมากนะครับ一本漫画书一本漫画书หนังสือการ์ตูนหนึ่งเล่มนะครับคำว่า本นะครับแปลว่าเล่มไม่ว่าคือหนังสืออะไรหรือว่าสเอ่อสมุดอะไรนะครับใช้คำว่า本ทั้งหมดนะครับไม่ว่าหนังสืออะไรโอเคนะครับคำสุดท้ายนะครับเรายังไม่เคยเรียนนะครับแต่ว่าเราซื้อคิดว่าทุกคนอาจจะเลือกได้นะครับทุกคนคิดหน่อยเราต้องเลือกข้อไหน
เขียวหรือเปล่าคะหรือว่าเกอ
เราซื้อให้เอ่อสิบสิบนาทีสิบวินาทีนะครับทุกคนคิดหน่อย
เขียวค่ะ
เจียน
น่าจะเป็นเขียวนะคะ
เขียวครับ
条หรือว่า件หรือว่า个
เจียน
เจี้ยนค่ะ
โอเคนะครับโอเคคำตอบคือ B นะครับแถวแถวนะครับรู้รู้
ทำไมถึงเขียวล่ะ
ทำไมล่ะโอเคเราจะอธิบายนะครับ
มันเป็นทางไม่มีแขนไม่มีขาค่ะ
เพราะว่าแม่น้ำใช่ไหมแม่น้ำเป็นสิ่งที่ยาวๆนะครับยาวๆอีแถวนะครับอย่างแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถนนนะครับถนนถนนก็ภาษาจีนก็คือใช้คำว่าแถว一条马路一条นะครับคือนี่คือโอเคแม่น้ำอ่านว่ายังไงทุกคนรู้ไหม
ที่
อีเถียวเหอ
ถูก
หอ
ถูกต้องนะครับ一条河นะครับ一条河โอเคนะครับแบบฝึกหัดนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับโอเคนะครับนี่คือแบบฝึกหัดสุดท้ายนะครับทุกคนทุกคนลุกขึ้นนะครับนี่คือเอ่อสิ่งที่สำคัญนะครับทุกคนต่อไปนะครับทุกคนเรามาทำแบบฝึกหัดนี้เราก็ทุกคนเขียนตามเอ่อ老师นะหรือว่าเดี๋ยวเราจะอธิบายนะครับทุกคนเขียนพินยินเขียนเสร็จแล้วต้องถ่ายรูปถ่ายรูปส่งในกลุ่มไลน์นะครับส่งในอัลบั้มนะครับเราจะต้องเก็บคะแนนด้วยแบบฝึกหัดนี้โอเคไหมโอเคนะครับเรามาดูคำถามที่หนึ่งคำถามที่หนึ่ง你有几支铅笔ที่หนังสือเป็น你有几支笔นะครับที่หนังสือกับที่หน้าจอไม่เหมือนกันนะครับที่หนังสือคือ你有几支笔แปลว่าอะไรลูก
คุณมีดินสออ่า
มีดินสอ
มี
อืม
กี่แท่งหรือเปล่าคะ
ไหม หรือเปล่าคะ
ใช่เธอมีดินสอกี่แท่งนะครับเพราะว่าคำนี้จีแปลว่ากี่นะครับจีแปลว่ากี่ถามว่าจำนวนเท่าไหร่โอเคทุกคนตอบว่ายังไง你有几支笔
我有
我有一
我有一支笔。
ถูกต้องนะครับ เราต้องตอบว่า我有一支笔หรือว่า两支笔เราต้องตอบตามความเป็นจริงนะครับ โอเค นี่คือตัวอย่างที่เรา师เขียนให้นะครับ เรา师เขียนเป็น我有五支铅笔我有五支铅笔ฉันมีดินสอห้าแท่งนะครับ ทุกคนจะตอบว่ากี่แท่งก็ได้นะครับ我有一支铅笔两支铅笔หรือว่า三支铅笔
ต้องเขียนอักษรจีไหมคะ
ถ้าถ้าเขียนได้ก็เขียนตัวอักษรจริงดีกว่านะครับ ถ้าเขียนไม่ได้ก็จดพินยินไว้ก่อนธนากรเขียนตาม老师แล้วยัง ทุกคนต้องเขียนนะครับ เพราะว่านี่สำคัญมากเรา师ต้องเก็บคะแนน เรา师อยากให้คะแนนแต่ว่าทุกคนต้องเขียนนะครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมปลายฟ้าเขียนเสร็จแล้วยัง
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูคำถามต่อไปนะครับ นะมีใครอ่านได้ไหมคำถามต่อไปนี้
你有几条裙子？
ถูกต้องนะคะ แล้วคำนี้คืออะไร คำต่อไปนี้
裤子ค่ะ
พูด
ถูกต้องนะครับ你有几条裙子หรือว่า裤子นะครับ เธอมีกระโปรงหรือว่ากางเกงกี่ตัวนะครับ โอเค เรามาดูว่าต้องตอบยังไง โอเค เรา师ยกตัวอย่างให้นะครับ เรา师บอกว่า我有三条裤子我有三条裤子ฉันมีกางเกงสามตัวนะครับ เรา师ตอบอีกว่า我没有裙子我没有裙子ฉันไม่มีกระโปรงนะครับ เพราะว่าเรา是เป็นผู้ชายเรา是ไม่มี裙子我没有裙子นะครับ แล้วทุกคนก็ตอบตามความเป็นจริงนะครับ ถ้าจะตอบว่า我有三条裙子ก็ได้นะครับฉันมีกระโปรงสามตัวหรือว่าเอ่อหรือว่า我有五条裤子ก็ได้นะครับฉันมีกางเกงห้าตัวนะครับ เขียนเสร็จแล้วยังลูก
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
โอเคต่อไปนะครับเอ่อคำถามที่สามทุกคนมาลองอ่านดูหน่อย
妈妈有几件
件
白色的上衣。
ถูกต้องนะครับ妈妈有几件白色的上衣โอเค白色的上衣คือแปลว่าอะไร
เสื้อสีขาว
ชุดนอน
เสื้อสีขาวค่ะ
เสื้อสีขาวนะครับถูกต้องเก่งมากนะครับ白色的上衣เสื้อสีขาวโอเคเรามาดูว่าต้องตอบยังไง老师ยกตัวอย่างให้เป็น妈妈有两件白色上衣妈妈有两件白色上衣คุณแม่มีเสื้อสีขาวสองตัวนะครับ两件คือสองตัวนะครับโอเคทุกคนก็จดไว้เหมือนกันเขียนเสร็จแล้วก็บอก老师นะ
เราซื้อเขียนไม่พอต่อข้างล่างได้ไหมครับ
ได้ครับ เขียนเสร็จแล้วยังลูก
เขียนเสร็จแล้วค่ะ
โอเคเขียนเสร็จแล้วนะครับ เอ่อคำถามสุดท้ายนะครับคำถามสุดท้าย ทุกคนอ่านให้เราซื้อเหมือนกัน
你有几本漫画书？
你有几本漫画书？
ถูกต้องนะครับ你有几本漫画书เธอมีหนังสือการ์ตูนกี่เล่มนะครับโอเคคำถามสุดท้ายนี้เราจะไม่ให้ตัวอย่างแล้วทุกคนก็ เขียน เขียนเองโอเคไหม ทุกคนก็ตอบได้ว่า我有三本漫画书นะครับหรือว่า我有五本漫画书หรือว่า我没有漫画书นะครับฉันไม่มีหนังสือการ์ตูนก็ได้นะครับเพราะว่าฉันไม่ชอบนะครับ โอเคแล้วการบ้านก็แค่แค่นี้นะครับ ทุกคนเขียนเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งในกลุ่มไลน์นะครับส่งในอัลอัลบั้มนะครับ แล้วมีใครช่วยเราหน่อยช่วยสร้างอัลบั้มใหม่นะครับ เอ่อตั้งชื่อว่าภาษาจีนหรือว่าส่งอ่านภาษาจีน
ให้ใครเป็นคนทำคะ
เอ่อใครช่วย
จะได้ไม่มีคนทำซ้ำ
เอ่อใครใครช่วยเราหน่อย ช่วยสร้างอัลบั้มแล้วก็ทุกคนก็ส่งนะส่งในอัลบั้มนั้น ไปฟ้าช่วยเราซื้อสร้างอัลบั้มได้ไหม
เดี๋ยวถ้าไม่ได้จะไลน์บอกเพื่อนให้เพื่อนช่วยดูค่ะ
โอเคโอเค แล้วเข้าใจแล้วใช่ไหมทุกคน
ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ
โอเค โอเคแล้ววันนี้ก็เรียนแค่นี้นะครับ